สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันที่สถานีกลางบางซื่อนะ ซึ่งอนาคตก็จะเป็นศูนย์กลางของระบบการขนส่งทางรางนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฟ้านะ วันนี้วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้ทางสถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็มีการทดสอบ เขาก็จะเอารถไฟทางไกลนะ ขึ้นไปทดสอบบนสถานีกลางบางซื่อนี่นะ บริเวณด้านในอาคารนี้นะ แต่ว่าก็ ภายในอาคารนะก็เป็นเขตก่อสร้างนะผม เราก็คนนอกนะไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นการปฏิบัติงานในส่วนของเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็พนักงาน ส่วนเราคนรักรถไฟเนี่ยก็ ดูอยู่ภายนอกนะผม แล้วก็แม้เราจะเข้าไปไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวผมก็จะรวบรวมนะทำคลิปขบวนรถดีเซลเปล่านะ แล้วก็พวกชุดขบวนเปล่าที่ ขึ้นไปทดสอบที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ย ก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมว่ามีคันไหนมีขบวนไหนกันบ้างนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูในคลิปนี้กันเลยนะ อ่าเพื่อนๆครับ มาดูรถสปรินเตอร์กันนะครับ วันนี้ก็มีการ test รถไฟทางไกลบนสถานีกลางบางซื่อนะครับ อันนี้เป็นรถสปรินเตอร์หลังจากทำการทดสอบเสร็จนะ ก็ลงมาจากสถานีกลางบางซื่อ นะ แล้วก็กำลังจะเดินทางน่าจะกลับกรุงเทพนะ จะวิ่งผ่านชานชาลาที่สี่ของสถานีชุมทางบางซื่อนะ โอ้โห เราไม่ได้เห็นสปรินเตอร์กันมานานแล้วนะ ตั้งแต่ งดเดินขบวนสาม ขบวนสี่นะ แล้วก็เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเลยนะ มาแล้วครับสปรินเตอร์นะ ถ่ายไม้ชมกันหน่อยนะครับ สวยงามครับ ตีโค้งมาครับ สองห้าศูนย์สามนะครับ โอ้โห สีสวยมากๆนะ อ่าคันท้ายเป็นสองห้าศูนย์หนึ่งนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบสักครู่ในชานชาลาที่สามจะมีหัวรถจักรวิ่งผ่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
ก็มาจำนวนสามคันนะผม
สักครู่ชานชาลาที่สามจะมีหัวรถจักรวิ่งผ่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตราย ด้วยครับ
อ่านะครับหลังจากสปรินเตอร์นะก็ มีรถจากอัลสตอมดีเซลเปล่านะ ขับมาแล้วนะครับ ดีเซลเปล่าอัลสตอม เอ็ม ที ยู นะครับ อ่ามาสวนกับสปรินเตอร์เลยนะเราได้ชมกันสองคันสองขบวนนะ จุใจกันไปเลยครับผม สำหรับอัลสตอมนะ ค่อยๆมานะครับ ผ่านชานชาลาที่สามนะ สี่หนึ่งสามแปด โอ้โห มาชมกันอีกหนึ่งขบวนนะครับสำหรับ ชุดขบวนรถเปล่านะที่ทำการทดสอบบนสถานีกลางบางซื่อตอนนี้ก็น่าจะเสร็จภารกิจแล้วนะผมแล้วก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะ รอบนี้มาด้วย จี อี เอ นะครับหน้าเหลืองๆ
ชาลาที่สามรถจักรวิ่งผ่าน
แต่รู้สึกว่านอกจากหน้าเหลืองแล้วเนี่ยก็จะมีหูนะครับผม มีหูสองข้างเป็น จี อี เอ ที่น่ารักมากๆนะ นะครับก็กำลังจะผ่านในชานชาลาที่สี่ของสถานีชุมทางบางซื่อ เหมือนเดิมนะ จี เอ นะครับลากชุดขบวนรถเปล่ามานะ อ่าแล้วก็ในชานชาลาที่สามนะครับเราหันมาดูทางนี้ก่อนจะมีอันซ่อมผ่านนะ แล้วเดี๋ยวใครไปดู จี เอ กันนะครับ สำหรับอันสตอมนะครับ เป็นเครื่องแคทหมายเลขสี่หนึ่งสองห้า โอ้โห ทันครับทันนะ จังหวะยังดีนะครับไม่ไม่ซ้อนกันนะผม มาชม จี เอ กันต่อนะครับ ที่นี่ก็สถานีชุมทางบางซื่อนะ สำหรับใครที่มาบางซื่อเนี่ยก็จะได้ชมอารมณ์แบบรถวิ่งผ่านๆกันอย่างจุใจเลยนะผมทั้งรถเปล่านะแล้วก็รถโดยสารบางทีก็จะมีรถสินค้าด้วยนะ อ่า จี เอ มาหรือยังครับรู้สึกว่ากำลังจะชะลอความเร็วนะ มาหรือยังครับ อาจจะเป็นหมายเลขอะไรเอ่ยมีมีหูนะมีหู ครับเร่งมาแล้วครับ จี เอ ครับ จี เอ เร่งมาแล้วกำลังจะผ่านเข้าโค้งนะครับเข้าโค้ง
โดยชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านชานสี่
มาดูชุดขบวนรถเปล่ากันนะเสร็จภารกิจการทดสอบที่สถานีกลางบางซื่อ ช่วงนี้แดดกำลังดีนะผมเข้าสู่ฤดูร้อนนะ ภาพก็จะออกมาสวยๆหน่อยนะครับ โอ้ค่อยๆมาสวยงามเลยนะครับเทโค้งนะเทโค้งหมายเลขสี่ห้าสามห้านะครับ น้องโกงครับน้องโกง ฉายาของเขาคือ น้องโกงนะครับ จี เอ สี่ห้าสามห้า อ่าไม่รีบนะครับไม่รีบ <laughs> ไม่รีบนะครับค่อยๆมา เร่งแล้วครับ โอ้โหสะใจครับสะใจมากๆฮะ โอ้โหเป็นริ้วที่สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ได้ฟังเสียงล้อกระทบรางนะครับตรงนี้เป็น ข้อต่อพอดีนะครับผม โอ้โหแม่งโคตรฟินเลยครับ <laughs> เราก็เป็นริ้วที่สวยงามมากๆนะ ขบวนรถเปล่า มาแล้วครับชุดขบวนเปล่าอีกหนึ่งขบวนนะหลังจากเสร็จภารกิจการทดสอบที่สถานีกลางบางซื่อด้านบนนะ รอบนี้มาด้วยอันสตอมครับ โอ้มีตารฟทอยู่กลางคันด้วยนะผม อันนี้น่าจะเดาไม่ยากนะ เครื่องพิวสติ๊ก โอ้โหสะใจครับ หืมดูควันเดียว อ่าใส่เต็มที่ครับหมายเลขสี่สี่ศูนย์เก้านะ นะครับก็เป็นชุดรถ นอนปรับอากาศชั้นที่สองนะ แอร์ทั้งขบวนนะครับผม นะผ่านไปแล้วครับ ก็เดินทางกลับสถานีกรุงเทพนะ นะครับผมเราไม่ได้ดูข้างบนสถานีกลางบางซื่อไม่เป็นไรนะเพราะว่าในส่วนนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะส่วนของเราคนรักรถไฟเนี่ยเราก็มาดูด้านล่างก็ได้นะผมด้านล่างก็ฟินได้นะ นะครับคันต่อไปดีเซลรางนะ ชุดขบวนรถเปล่าที่ทำการทดสอบที่สถานีกลางบางซื่อนะยังไม่หมดนะครับผม เราได้ชมกันไปสามขบวนแล้วนะครับ รอบนี้ดีเซลรางนะ ก็เปิดไฟมาอย่างสวยงามอีกเช่นเคยนะครับผม คันนำนะครับหมายเลขหนึ่งสองห้าหนึ่ง โอ้โห ด้านข้างมีป้ายเขียนว่าอัดเพาะนะ ป้ายสถานีกลางบางซื่อยามบ่ายๆสวยงามนะเพราะว่าแดดส่องมาทางนี้พอดีก็จะทำให้เห็นความเงาแล้วก็ ป้ายนี่แบบลักษณะขึ้นมากนะครับผม โอเคนะก็มาถ่ายไว้ทุกท่านได้ชมนะ เรามาบันทึกกันว่าชุดขบวนรถขบวนที่ประเดิมขึ้นไปทดสอบเนี่ยก็จะมีคันไหนบ้างนะ
ตาสี่รถวิ่งค่ะ
มาแล้วครับขบวนพอเปล่านะครับ คราวนี้มาด้วยอันสตอมนะ โอ้โหอัดเต็ม speed ครับ อ่า สี่สองศูนย์สี่นะครับ โอ้โห เลี้ยวข้อสวยแล้วครับโอ้โห เจ อาร์ เว ครับโอ้โห เมื่อสักครู่ก็มีพี่เจ้าหน้าที่ส่งยิ้มทักทายนะครับผม ประจำรู้สึกว่าจะตู้ เจ อาร์ เว นะ หันมาส่งยิ้มให้สักแป๊บหนึ่งผมเห็นอยู่ <laughs> ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ทักทายแล้วก็ส่งมิตรภาพให้กันนะ โอ้เป็นพอเปล่าที่เลี้ยวสวยงามมากนะครับมีบจพปอยู่ตรงกลางด้วย นะครับมาดูพอเปล่ากันอีกหนึ่งขบวนนะ จะผ่านชานชาลาที่สี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับน่าจะเป็น จี เอ หมายเลข สี่ห้าห้าสาม หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีหูนะ อาจจากการคาดเดานะครับใช่ด้วยฮะสี่ห้าห้าสาม กำลังจะผ่านนะ สวัสดีครับพี่ พี่ธีรพงษ์นินประดับนะครับ นั่งอยู่ทางด้านซ้ายฝั่งช่างเครื่องนะ ตะกี้ก็ทักทายนะครับผม ก็เป็นพอเปล่าอีกหนึ่งขบวนนะที่ทดลองบนสถานีกลางบางซื่อนะ ขอบคุณพี่ธีรพงษ์นินประดับนะครับสำหรับเสียงหวีดอันไพเราะเพราะพริ้ง จี เอ นะครับ อ่าสวยงามครับผม นะแล้วก็ผ่านไปอย่างสวยงามนะกับขบวน พ.เปล่า ทดลอง สถานีกลางบางซื่อนะ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะ ผมก็ว่างพอดีนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมาที่สถานีกลางบางซื่อมาถ่ายบรรยากาศ แม้จะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการทดลองข้างในนะครับ แต่ว่าก็มาเก็บขบวนรถเปล่าที่วิ่งผ่านแล้วเดินทางกลับสถานีกรุงเทพนะ ก็โอเคนะผมพอหอมปากหอมคอนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปนี้นะ ถ้ามีโอกาสภายหน้าก็จะมาจัดให้อีกแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ